ลูกเข้านอนยาก นอนดึกควรทำอย่างไร ตอนนี้คงจะมีคุณพ่อคุณแม่ของลูกออทิสติก ลูกสมาธิสั้นจำนวนมากเลยกำลังประสบปัญหานี้ สาเหตุที่ทำให้ลูกเข้านอนได้ยาก อาจจะมีทั้งด้านกายภาพและเรื่องของพฤติกรรมการเข้านอน ด้านที่1นะคะจะเป็นด้านกายภาพเลย ลูกอาจจะมีภาวะไม่สบายตัว เช่น ดื่มนมใกล้เวลานอนเกินไปทำให้ท้องอืดไม่สบายตัวนะคะ หรือว่าช่วงนั้นลูกอาจจะเป็นหวัดหายใจไม่สะดวก ลูกอาจจะยังมีพลังล้นเหลือ เพราะฉะนั้นตอนเย็นช่วงเวลาห่างก่อนนอนสักประมาณ 5-6 ชั่วโมง อาจจะพาลูกออกกำลังกายเพิ่มนะคะ พาไปเดินเล่นพาวิ่งเล่นน้ำขี่จักรยานเพื่อลดพลังงานเหลือใช้ของลูก น้องบางคนอาจจะเป็นภาวะที่เกิดจากอาการของโรคทำให้เขาเข้านอนได้ยาก อาจจะต้องจำเป็นต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการเด็ก หรือจิตแพทย์เด็กท่านก็จะพิจารณาในการให้ยาเพื่อปรับวงจรการนอนสักระยะหนึ่งร่วมกับการปรับพฤติกรรมการเข้านอนไปด้วยภาพด้านที่2ระบบประสาทสัมผัสที่ไวมากของลูก เช่นลูกอาจจะไวมากกับแสงเสียงบางเสียง เสียงพัดลม เสียงแอร์เบาๆ ลูกก็อาจจะรบกวนการนอนของลูกนะคะจดจ่อการฟังเพลงจนไม่หลับ หรือว่าลูกอาจจะมีพฤติกรรมการรับรู้ ร่างกายตัวเอง เช่นอาจจะงอนิ้วเล่นข้ออยู่สะบัดมือเล่นข้ออยู่ ก็อาจจะต้องเบี่ยงเบนนวดผ่อนคลายนะจุดที่ลูกมีการกระตุ้นตัวเองซ้ำๆหรือไปปรึกษานักกิจกรรมบำบัดจะมีกิจกรรมอะไรมาเข้าแทรกได้บ้าง เรื่องที่3นะคะก็จะเป็นเรื่องพฤติกรรมก่อนเข้านอนของลูก ให้ลองไปสังเกตว่าก่อนลูกเข้านอน ลูกทำอะไรอยู่ อะไรทำให้ลูกไม่อยากเข้านอนนะคะ ถ้าเราค้นพบตรงนี้เจอนะคะเราก็จะเจอทางแก้เลยนะคะ เช่นลูกบางคนอาจจะดื่มด่ำอยู่กับการดูตัวอักษร ดูหนังสือภาพ ดู YouTube เล่นเปียโนเด็ก เล่นของเล่นบางชิ้นดื่มด่ำนะคะ จนไม่อยากเข้านอนก็เหมือนเราผู้ใหญ่นั่นแหละ ถ้าเราดูบอลไม่จบ เราอ่านหนังสือไม่จบ ดูซีรีส์ไม่จบ เราก็ไม่อยากจะเข้านอน โดยทำข้อตกลงกับลูก ทำกิจกรรมพวกนี้ให้เสร็จนะคะ ก่อนนอนโดยจำกัดเวลา เมื่อถึงเวลาที่ควรเข้านอน แล้วพาลูกเข้านอน จัดสภาพแวดล้อมการเข้านอนให้สงบ จะร้องเพลงกันอ่านนิทานก็ได้ แต่ว่าต้องระวังเรื่องการหมกมุ่นกับนิทานอีก เปลี่ยนนิทานนะคะ หลายๆเล่ม แล้วก็จำกัดเวลาในการอ่านนิทานด้วย หรืออาจจะแปลงสภาพการอ่านนิทานเป็นการ ท่องโดยไม่ต้องมีหนังสือบ้างก็ได้ เขาจะชอบรับรู้ร่างกาย ที่มีความสม่ำเสมอนะคะ เช่นตบแขนเขาเบาๆนะคะ ลูบผมเขาเบาๆ ตบ อกเขาเบาๆหรือนวดผ่อนคลายลงน้ำหนักที่กล้ามเนื้ออย่างสม่ำเสมอ ลูกจะค่อยๆรู้สึกสงบ และเมื่อไหร่ที่ลูกสงบการนอนหลับก็จะง่ายขึ้น สาเหตุต่อมาที่เป็นพฤติกรรมการเข้านอนก็คือ การรอคนพาเข้านอน อาจจะมีบางช่วงที่คุณพ่อคุณแม่ หรือคนที่พาลูกเข้านอนน่ะติดภารกิจบางอย่างทำให้วงจรการนอนช่วงนั้นน่ะเปลี่ยนไป เราอาจจะจำเป็นต้องให้ความสำคัญในการจัดเวลา เมื่อถึงเวลาที่ลูกควรเข้านอน เราอาจจะต้องวางทุกอย่างไว้ก่อนนะคะ แล้วพาลูกเข้านอน ใช้เวลาเงียบๆสงบๆระหว่างแม่ลูกด้วยกัน ในระยะแรกที่เราเพิ่งเริ่มปรับเนี่ย ลูกอาจจะยังไม่ค่อยสบายใจนะคะ ต่อต้านหรือร้องไห้ทำใจ ให้นิ่งนะคะ รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ค่อยๆนวดค่อยๆสัมผัสลูกนะคะ ลูกร้องเราก็อาจจะปลอบสลับปล่อย ปลอบสลับปล่อย เมื่อเราทำได้ระยะหนึ่งลูกก็จะค่อยๆเรียนรู้ แล้วก็จะปรับตัวได้ดีขึ้น